สวัสดีค่ะ ลูกตาลจาก Tarot by Luktan ดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ วันนี้เรามาเล่น Pick a card นะคะ กับคำถามที่ว่ากู้บ้านจะผ่านไหมค่ะ กติกาค่ะ มีไพ่เลือกทั้งหมด สาม กองนะคะ กองที่ หนึ่ง กองที่ สอง หรือกองที่ สาม ตั้งสมาธิและเลือกมา หนึ่ง กองค่ะ คนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ คุณได้ไพ่นะคะ Three of Wands ค่ะ Four of Cups Eight of Cups และใบสุดท้ายนะคะ เป็น Nine of Cups ค่ะ ลูกตาลมองว่าคนที่เลือกไพ่กองที่หนึ่งนะคะ โอกาสในการกู้บ้านของคุณนะมีโอกาสผ่านนะคะ แต่กับแบงค์แรกที่คุณดูหรือว่ารอคอยอยู่อะค่ะ มันเหมือนกับเขาอาจจะมี offer ที่ไม่ดีเข้ามาให้เนาะ หรือว่าดอกเบี้ยอาจจะสูงก็ได้ค่ะ หรือว่าให้กู้ไม่เต็มอย่างนี้ก็มีโอกาสได้นะคะ Eight of Cups บ่งบอกให้คุณนะคะ เปลี่ยนแบงค์นะคะ เปลี่ยนคนที่ให้ตามใจที่คุณต้องการนะคะ บางคนอาจจะต้องการกู้วงเงินที่สูงกว่า หรือว่าได้ดอกเบี้ยที่ดีกว่านั้นนะคะ มีโอกาสที่จะสำเร็จได้ค่ะ แต่อาจจะต้องมีการเปลี่ยนแบงค์ที่เรากู้นะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองนะคะ คุณได้ไพ่นะคะ Ace of Wands นะคะเอ่อ Queen of Swords ค่ะ และใบสุดท้ายนะคะ เป็น Strength ค่ะ คนที่เลือกไพ่กองที่สองค่ะ เอกสารคุณแน่นมากค่ะ ยื่นไปเนี่ยผ่านได้ง่ายๆเลยนะคะ แต่ว่าก็ต้องเตรียมเอกสารให้พร้อมนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สองค่ะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ คุณได้ไพ่ Page of Cups Eight of Swords Four of Cups และใบสุดท้ายนะคะ เป็น Six of Cups ค่ะ ลูกตาลมองว่าคนที่เลือกไพ่กองที่สามนะคะ การกู้แบงก์ของเราอะค่ะ โอกาสผ่านมันก็มี แต่พอถึงเวลาแล้วอะค่ะ เราเองอะค่ะ อาจจะต้องกลับมาคิดทบทวนค่ะ ว่าเราพร้อมในการซื้อบ้านแล้วหรือยังนะคะ อุปสรรคปัญหาของเรายังมีเยอะอยู่นะคะ มีความไม่เคลียร์ค่ะ การซื้อบ้านหลังนึงนะคะ มันไม่ใช่แค่กู้บ้านผ่าน แต่อาจจะมีค่าใช้จ่ายส่วนอื่นๆ ที่เราอาจจะต้องรับผิดชอบ อยากให้เรากลับไปคิดให้ดีๆค่ะ อยากให้ไปเคลียร์อุปสรรคปัญหาของในชีวิตของเราก่อน ทุกอย่างคลี่คลายไป พี่ตามองว่ามีโอกาสกู้ได้ แต่อาจจะไม่ใช่ช่วงเวลาใกล้ๆนี้นะคะ บ้านหลังนี้เนี่ยอาจจะต้องพักไว้ก่อนสำหรับการกู้ยืมนะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สาม คือตอนนี้มันมีอุปสรรคปัญหาอย่างอื่นอยู่ที่สำคัญกว่า คุณเองอาจจะต้องเปลี่ยนไปใช้เรื่องของพวกนั้นมากกว่า หลังจากนั้นถึงจะทำเรื่องกู้ใหม่ได้นะคะ สำหรับคนที่เลือกไพ่กองที่สามค่ะ ใครเลือกไพ่กองไหนนะคะ เขียนคอมเมนต์บอกกัน กดหัวใจ กดติดตามลูกตาลไว้ และอยากได้ topic อะไรคะ เขียนคอมเมนต์บอกกันได้เลย วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ